กันด้วยนะครับกับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ A.B.M TV กับผมมาก่อนเช่นเคยกับเกม Battle Cat อีกแล้วอีกแล้วใช่อีกแล้ว ก็ทำมารู้สึกไม่มีคนดูเลยฉะนั้นก็ยังทำไปเรื่อยๆอยู่ ก็หวังว่าจะมีคนดูกับเขานะ มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไม่พูดทำเพลงไม่เสียเวลามาต่อใน EP 4ใช่ ซึ่งมาอยู่กับการปะทะกันระหว่างกองทัพแมวกองทัพหมา ซึ่งเลือดป้อมของเราตอนนี้ก็มีอยู่ 21,000 กับเลือดฝั่งนู้นแค่ 15,000 ตอนนี้ก็โมนาโคเราก็เดินทางมาเลยครึ่งทางกันมาแล้วใช่ อีกแค่ไม่กี่ด่านเท่านั้นแหละเราก็จะจบกับเกม ใน chapter แรก มันมี3 chapter แล้วก็มีอีกหลายด่านที่เราต้องผ่านมัน ซึ่งอันเนี้ยถือว่า basic มาก สำหรับเกมนี้นะ สงสารน่ะดัมเบลไม่ค่อยใช้เลยอ่ะเพราะมันเดินช้า เนี่ยเมื่อเทียบกับเรือที่ถูกกว่าและเก่งกว่านะซูชิด้วยอ่ะที่แพงกว่าอีกหน่อย หมุนติ้วๆไปแล้วจ้า เปิดกระบอกปืนแล้วก็ยิงตุม เนี่ยจบละ ไว อ่ะชุบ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 กดเริ่มด้วยความว่องไวเพื่อเป็นการเสียเวลา ใช่ ขอโทษด้วยที่เมื่อกี้มีคนตะโกนนะฮะซึ่งก็ไม่อยากให้เขาตะโกนหรอกแต่อยู่ดีเขาตะโกนขึ้นมา ซึ่งตอนเนี้ยป้อมโดนแทะไปเยอะแล้ว แทะมาเลยเราไม่กลัวเพราะเรามี คนที่อาร์ตที่สุดซึ่งทีเดียวจระเข้ก็ตายแล้วชึบ จะตีสู้จระเข้เอ้ยจระเข้หรือจะตีสู้กับแมว สุดยอดศิลปินของข้าใช่ มันไม่มีทางทำได้หรอก ไปเลยซูชิหมุนติ้วติ้ว ซึ่งถ้าจะไม่ผิดร่าง3อ่ะหัวจะเป็นแอปเปิลเว้ยแล้วก็จะมีจานซูชิ3ชั้น บ่งบอกถึงว่าเนี่ยร่างสุดยอดของข้านะ ดูดีนะซูชิจะเปิดเห็นไหมแล้วก็จะแบบ ตรงผมเขาจะเปิดเลย น่าจะจบแล้วล่ะ โจมตีกระจายเหรอ ใช่ โจมตีกระจายแหละ จบแล้ว ใช่ จบแล้ว ขอโทษทุกท่านด้วยนะฮะ เมื่อกี้มีเหตุการณ์อุบัติเหตุนิดหน่อย อ่ะ มาต่อกันเลย ไหนๆก็ไหนๆละ เปิดกาชาหนุกๆกันสักนิดสักหน่อยดีกว่า เพื่อการเสียเวลา ปั๊บ Apple Super Rare เปิด อู้ ถือว่าแจ่ม อู้ ตัวใหม่ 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 อ้าว ไม่ใช่ ต้องบอกว่า ตัวใหม่ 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 ใช่ เต็ม พอไหม พอ จนกว่าจะเปิดไม่ได้แหละ ก็เปิดต่อว่า อุ้ย มาอีกแล้ว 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 ตัวอะไร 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 นักมวยมีแล้ว ไม่เอา มาทำไมสองตัวล่ะ คอมพิวเตอร์ องเมียจิ น้องกระดูก สเก็ตน้ำแข็ง น้องกระดูก ไม่เอา ตัวเดิม คาดว่าน่าจะเปิดไม่ได้แล้วใช่ไหม ใช่ ดีใจไหมก็ดีใจ ดีใจ ดีใจ ส่วนอีกใจหนึ่งก็ไม่ดีใจ ไม่ดีใจ ไม่ดีใจ เดี๋ยว ทำไมหน้าตาแปลกๆวะ เห็นไหม ในเมื่อเราสงสัยมันเราก็ต้องเข้าไปดูมันสักหน่อย แมวปลากลายเป็นแมวปลาวาฬ หางมังกรกลายเป็นมังกรไปแล้ว แมวไททันกลายเป็นแมวไททันที่หัวไฟลุก ซึ่งบอกว่ากูหัวร้อนนะเว้ย แมวถั่วที่ได้ฟรีเมื่อกี้กลายเป็นแมวบิกินี่ ซึ่งเราก็ครบหลายตัวนะ อันนี้ก็ยังไม่ครบ ดูทีวีอยู่ต่อ นี่ กำลังจะ นี่เลยกลายร่าง โอ้โห แมววงล็อกเลยเหรอ แมวนักดับเพลิง ใช่ นี่ไงกายเฮียวกะ เนี่ยชอบนอกเรื่องกันอีกอะเนี่ย ไหนๆก็มาละ ก็โคตรเท่ อันนี้เป็นแมวเขาฮงยะ จะขโมย โอเค นอกเรื่องกันเยอะละ กลับเข้าเรื่องเราดีกว่า ตอนนี้อยู่อะไรอะฝรั่งเศสฟรานซ์ เป็นประเทศที่ คนชอบกันมากเพราะประเทศแห่งความโรแมนติกโรแมนซ์ <sighs> คิดแล้วก็เหนื่อยใจบันทึกลงไปยันตับประสาท ก็มีคนหลายเรื่องที่ทำเป็นแอนิเมชันหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับ ประเทศอิตาลีเอ้ยไม่ใช่ฝรั่งเศส ซึ่งมีบทบาทมากในหนังหรืออนิเมะการ์ตูนอะไรก็ว่าไปหลายๆเรื่อง ยกตัวอย่างเช่นเรื่องแรคคาทูย เคยดูไหม ที่หนูเป็นพ่อครัว เฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะเว้ย คือแบบ ดูแล้วแบบแม่งโอเคว่ะ เฉียบ แม่งได้ คือเรื่องราวมีว่าหนูเป็นพ่อครัว แค่แหละ หนูเป็นพ่อครัว แค่นั้นจริง ก็สปอยมากมันจะสนุกอะไรอ่ะ ตอนนี้อยู่เยอรมนี อีกชื่อหนึ่งคืออินซีเล็กเยอรมัน ก็ต้องเล่นไปอีกสักพักอ่ะ20 นาทีอ่ะ ถึงพระจันทร์ไหมวะถ้าถึงเดี๋ยวแถมให้ถ้าใกล้ถึงเดี๋ยวแถมให้ด้วยกันยังไม่ถึงฮาวายเลยเนี่ย ใช่ไหมไม่ใช่ปะวะจำไม่ได้เล่นเยอะไปหน่อย น่าใช่อ่ะ เยอรมนี เป็นแก้วเหล้าแสดงว่าประเทศนี้ดังเรื่องเหล้า แต่เท่าที่เคยเห็นอ่ะ มีคนไปเราซื้อมาเขาก็ซื้อลูกอมเหล้ามาฝากจริงๆนะเว้ย <laughs> มันเป็น candy เหล้า ใช่ candy ใส่เหล้านั่นแหละ แล้วก็มีบางรัฐอะในเยอรมนีที่เขาบอกว่าห้ามขายเหล้า แต่คุณสามารถขับรถไปรัฐอื่นเพื่อซื้อเหล้าแล้วกลับมาได้ แปลกไหม คือแบบอะไรวะรัฐนี้ห้ามขายเหล้าแต่คือคุณสามารถข้ามรัฐเพื่อไปซื้อเหล้าแล้วกลับมากินที่บ้านคุณได้ โอเคพอเข้าใจ ตอนนี้อยู่กับประเทศเดนมาร์ก ซึ่งประเทศเดนมาร์กเนี่ยมี เรื่องเล่า แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรเขียนเป็นหนังสือขึ้นมาจากศิลปินท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้ว่าใคร แต่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับนางเงือกว่าประเทศเขาอะมีแบบเขาได้เจอกับนางเงือกเป็น ครึ่งบนเป็นผู้หญิงครึ่งล่างเป็นปลา แล้วก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ก็ผมก็ชอบนะ และหลายหลายเรื่องเล่าที่เขาเกี่ยวกับนางเงือก เงือก โอ้ช้างมา ก็หลายเรื่องเลยแหละ ที่เขาเล่าเกี่ยวนางเงือกว่า น้ำตา นางเงือกสามารถแบบทำให้อายุยืนยาวได้อะไรได้ ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบ ก็มีคนเชื่อจริงๆนะเว้ย เขา เหมือนแบบเรื่องเล่าที่เชื่อกันขนาดที่ว่าอย่างเหล็กไหลในไทยอะไรอย่างนั้นเลยเว้ย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ บอน เนแคทกับ โบกี้แคท อันเนี้ยโหดอยู่นะเห็นหลายคนใช้อยู่ แต่เราใช้ไหมไม่ใช้เราใช้ทีมเลี้ยงของเราแหละมาลุยกันต่อ พูดมาเริ่มเจ็บคอว่ะ นอร์เวย์ประเทศที่เขาบอกว่าสามารถเห็นพระอาทิตย์ตอนเที่ยงคืนได้ในบางช่วงฤดูกาล ซึ่ง มันเป็นอะไรที่แม่งว้าวมาก ก็อยากไปเห็นสักครั้งเหมือนกันนะ ซึ่งเป็นปลาเหรอ อ๋อคงเป็นแบบปลาทะเลแบบ ปลาน้ำลึกไขมันเยอะๆอะไรอย่างนี้เปล่า อาจจะแบบดังเรื่องปลาบางชนิดซึ่ง บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าปลาอะไร ปลาเท้า หรือเปล่า ปลาเขาที่ เนื้อเป็นสีแดงๆคล้ายปลาแซลมอนนั่นเอง ใช่ ไปเลยนักกล้ามซึ่งเดินช้าคือข้อเสียของมันเว้ย เก่งไหมเก่งปาระเบิดอะ ร่างสาวมันอะ ก็มีอย่างเช่น เขาเรียกอะไรอะก็ดังในเรื่องนอร์เวย์การศึกษาเขาก็ดีนะเท่าที่เคยได้ยินมา เก็บภาษีแพงก็จริงแต่พวกค่าศึกษาค่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยฟรีฟรีแบบฟรีจริงๆอ่ะเพราะหักกับภาษีไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นการดูแลที่ดีนะสำหรับที่เขากินภาษีของเราไป United Kingdom รู้ไหมคือที่ไหน อังกฤษ Yeah ดีใจมาถึง United Kingdom แล้ว ถ้าจะไม่ผิดด่านนี้จะมีผีเสื้อออกมาปะวะ ใช่ไหม ก็จำไม่ได้ ไม่รู้ทำไม เราส่ง War Cat ไปแล้ว Art Cat ไปแล้ว เอาจริงก็คือจะส่งให้หมดทุกตัวเข้าไปในนั้นแหละ โอ้ นาฬิกาดัง น้อย รู้สึกลมตี รีบจบเร็วเพื่อนๆ จะบอกว่ามือถือเครื่องนี้คือดูดเสียงมาก ดูดสุดๆเลย โอเค มาต่อกันเลย เมื่อกี้ก็ไปพักกินน้ำมานิดนึงนะ ไม่งั้นเสียงคงหายไม่มีแน่ แบบเงียบกิ๊บแน่นอน ใช่ ตอนนี้เรามาอยู่กับกรีนแลนด์ ประเทศที่เขาเชื่อกันว่ามีซานตาคลอสอาศัยอยู่ที่นั่น ไม่ต้องพูดกันละมั้ง ทุกคนก็รู้จักซานตาคลอสดี ตอนนี้ซานตาคลอสเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักของทั้งโลกไปแล้ว อันจริงนะด่านเนี้ยเคยส่งแค่อาร์ติสตัวเดียวไปสู้เว้ย แล้วก็ชนะ คุณฟังไม่ผิด อาร์ติสตัวเดียวเนี่ยแหละ ช่วงนั้นเป็นช่วงแรกที่เล่นอ่ะ เป็นช่วงที่แบบอาร์ติสโหดมาก สะบัดทีเดียวหมูตายทุกตัวตายอ่ะ แบบหนึ่งนัดต่อหนึ่งศพอ่ะ แบบหนึ่งยกหัวต่อหนึ่งศพอะไรประมาณนั้นเลย คือโหดมาก โหดแบบโหดขิงๆเลยอะครับเรา โอเค สองคนทุกตัวนะครับ ยิงแสงเลเซอร์ไปหนึ่งจังหวะครับผม เนี่ยเห็นป่ะ คือแบบมันดีนะเว้ย คือส่งได้รัวๆเลยอะเนี่ยคือข้อดีของทีมนี้แล้วคือ regen เร็วมาก นั่นยังไม่เลิกอวยทีมตัวเอง ใช่ ของดีต้องอวยเยอะๆหน่อย แคนาดา 20 นาทีเหรอ น่าจะจบใน part นี้ได้อยู่แล้ว ก็อัพโหลดแล้วอะไรแล้ว ใช่ ช้อปปิ้ง ช่างมัน แคนาดาเหรอ พูดถึงแคนาดาตอนเนี้ยนึกออกอย่างเดียวเว้ย คือเป็นประเทศที่แบบล่ากวางมูส ล่าสัตว์เป็นกีฬา แล้วก็ เป็นประเทศที่ ใครรู้จักมูฟลีนบ้าง มูฟลีน อาศัยอยู่ที่แคนาดานะ เผื่อใครไม่รู้ ครั้งหนึ่งมูฟลีนเคยเป็นกัปตันแคนาดาด้วย ไปหาดูกันได้ เขามีกัปตันอเมริกา กัปตันที่อยู่อเมริกา กัปตันแคนาดาคือมูฟลีน ไม่เชื่อละสิ ไม่เชื่อหาลองดูได้นะ โอเค ไม่มีอะไรเพิ่มใหม่ รับของสักหน่อย โอเค เจ๋งไปเลยครับผม น่าจะใกล้จบแล้วแหละ ใช่ อีก เนี่ย เลื่อนไม่ได้เหรอ แย่จัง เนี่ย เล่นจบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นิดเดียว อีก ประมาณ 7 ด่าน 7-8 ด่าน ประมาณนั่นแหละ นิวยอร์ก นิวยอร์ก ใช่ อีกประมาณ 8 ด่าน 7-8 ด่าน ก็จะจบใน chapter แรก แล้วเราก็จะเปิดคลิปหน้ากาชากัน <laughs> น้ำตาจะไหล เล่นกันแบบทรหดอดทนมาก วันนี้ก็ถ้าว่างเนี่ยก็จะอัด กิเรียน ROV แบบ เปิดไมค์ไปเกรียนชาวบ้านเขาใน ranking เพราะไม่ได้เล่น ROV นานมาก จะหมดซีซั่นแล้วอ่ะ ให้ดูเลยวันนี้ที่ 18 อ่ะ คือ อีกไม่กี่วันอ่ะ ก็จะหมดซีซั่นแล้วเว้ย ประมาณวันถึง2วันได้อ่ะ คือหมดแน่ๆอ่ะ ซีซั่นอ่ะ ซึ่งซีซั่นนี้ยังไม่เล่นเลย บอกตามตรงคือ ไม่เล่น skin ก็ยังไม่มี ฉะนั้นขอไปเก็บ skin ก่อน ยอมรับเลยว่าเล่นตั้งแต่แม่งเปิดตัวออกประมาณ3วันแรกอะที่เข้าใน App Store ซึ่ง อยากร้องไห้ว่ะ ซีซั่นแรกอะยังอยู่ปลายบอลอยู่เลย แบบประมาณบอล1อะไรอย่างเงี้ย ซีซั่น2อยู่ Silver 1ไม่ขึ้น Gold ขึ้น Gold ไม่ได้ น่าอนาถไปอะ ซีซั่น3อ่ะเพิ่งขึ้นโกได้อยู่ประมาณโก2โก3ประมาณนั้น คือแบบ โอ้ยเจ็บใจจี๊ด แต่ก็ดีคือ มีทุก skin ที่แบบมันแจก limited ทุกซีซั่น บางประเทศแจกคิวก่อนบางประเทศแจกแวนสรุป มึงก็ให้มางั้นแหละ อาจจะแบบสลับให้ exchange ก็แล้วแต่ประเทศ ซึ่ง เอาจริงๆอะยอมรับซีซั่นเนี้ยยังไม่ได้เล่นเลยเล่นซีซั่นที่แล้ว ก็ รีบรีบเล่นด่านนี้ให้จบแล้วก็ ไปพระจันทร์ ใช่แล้วจะใช้ทีมนี้แหละบุกดินแดนพระจันทร์ละท่าน คือช่วงนี้ยอมรับเลยว่าตังค์ขึ้นช้ามาก มีโทฟี่ด้วยนะโทฟี่เป็นเหรียญทอง จาไมกา น่าจะใน part นี้แหละอีกประมาณ 4-5 ด่าน ก็จะถึงแล้ว พระจันทร์ใกล้แล้วนิดเดียวเท่านั้น ตังคือแบบขึ้นช้ามากอะโอ้โหช้า เฮ้ยเหนื่อยใจอะ เอาจริงนะก็คือแบบ ก็ต้องเล่นไปเรื่อยอะ น่าจะอยู่แล้วแหละ ที่เหลือก็รอส่งพวกตัวบิ๊กบิ๊กบิ๊กบุ๊บบึ้มออกไป ประมาณ10,000แล้วเด้งเปล่าวะ เพราะมันชอบแบบตัวใหญ่ๆออกชอบ10,000อะไรเงี้ยไม่ เฮ้ยจบก่อนว่ะ โอเคตัวใหญ่ หมดสิทธิ์ออก นิวแคเดียไม่ต้องมาสนจะถึงด่านพระจันทร์แล้ว โคลัมเบีย โอ้ตอนนี้เราอยู่โคลัมเบียกัน ถ้าจำไม่ผิดด่านเนี้ยแม่งเพนกวินโหดมาก ส่งน้ำร่องไปก่อนหนึ่งตัว วอลแคทอีกหนึ่ง ต่อไปต่อแคท เราจะส่งไล่เรียงสเต็ปของเงินไปเลยนะฮะ350พี่ไม่ต้องมาคุยกับผมไป โอเค 480 น่าจะจบก่อนอีกกันแหละ ใช่ จบไวมาก จะถึงแล้ว บราซิล ยังไม่ถึงวะ ใกล้แล้วมั้ง นี่ก็เล่นแบบ เต็มที่แล้วนะ เอา part นี้ให้จบไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วขี้เกียจแล้ว ยาวเกิน ไม่ใช่นะขี้เกียจแบบตัด chapter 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 มันจะยาวไปหน่อย อยากเปิดกาชาแล้วโว้ยเพื่อนไงก็เล่นอยู่ดีก็ทำลงไปเลย อุ้ยพูดมากเจ็บคอใช่เจ็บมาก cast เกมมาละ2 วันติด ปกติไม่ได้พูดมากขนาดนี้ โอเค อาจจะมีเสียงเข้าเล็กน้อยนะครับ โอเค งั้นลาไปก่อนดีกว่าพอดีติดธุระ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ชอบมากกด Subscribe และอย่าลืมแสดงคอมเมนต์กันด้วยว่าอยากให้ทำทีมไหนอะไรยังไงนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ